สถาปนิกพิทักษ์โลก ดร.สิงห์ อินทรชูโต
ผมไม่ได้ตั้งใจจะเป็นสถาปนิกพิทักษ์โลกในความเป็นจริงตอนเริ่มต้นนะครับ ก็เป็นอาจารย์ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็สอนเรื่องอาคารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทีนี้เนี่ยทุกคนที่สอนเนี่ยทุกอาจารย์ทุกท่านที่สอนเนี่ยก็จะเน้นเรื่องสอนนักศึกษาเนี่ย ให้ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแง่ต่างๆ ของผมเนี่ยทางด้าน building technology คือการประหยัดพลังงานเป็นหลักนะไฟฟ้าต่างๆ ผมเริ่มจากตรงที่แค่ว่าคิดจะเอาเศษที่เห็นรอบๆตัวมาใช้ และเศษรอบๆตัวที่เห็นตอนนั้นเป็นการก่อสร้าง ก็เลยเริ่มจากเศษที่มาจากการก่อสร้าง ตอนที่เริ่มไม่ได้คิดว่าผมจะไปแก้ไขสถานการณ์โลกอะไรก็ตาม แต่ผมมีความรู้สึกว่าเอาละเราเป็นนักออกแบบคนหนึ่ง เรากำลังใช้ทรัพยากรมหาศาล แล้วเราก็กำลังสอนอยู่ว่าเราควรที่จะลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากการก่อสร้าง แต่ทำไมเราถึงได้ มีของทิ้งเยอะอย่างนี้ อันนั้นคือสิ่งที่ผมคิดว่า เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเริ่มสนุกกับการ เอาเศษเนี่ยมานั่งพิจารณา แล้วก็หาวิธีการ คือทุกครั้งที่เราสั่งของเข้ามาเนี่ย เราไม่เคยสามารถสั่งได้พอดีกับการก่อสร้าง เพราะฉะนั้นไอ้ความไม่พอดีจะเหลือเศษสม่ำเสมอนี่ บางอย่างมันดีมาก อย่างเช่นที่เราเห็นบนโต๊ะเนี่ยครับ นี่คือสิ่งที่เหลือออกมาจากการก่อสร้างทั้งนั้น ฉะนั้นใช่ครับ เราจะฝังหรือเผาทิ้งก็ได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าเราคิดสักนิดนึงว่ามันอาจจะไม่พอในการปูพื้นแล้ว หรือทำผนังไม่ได้แล้ว แต่ทำโต๊ะขนาด 8 คนนั่งได้เนี่ย ผมว่าเป็นการที่ เราเอาทรัพยากรมาใช้อย่างคุ้มค่า ไม่งั้นมันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะเสียดายของแบบนี้ เพราะว่าถ้าทุกคนรู้สึกเสียดาย นี่ผมรู้สึกเสียดายมันอยู่เนี่ย ขยะฝังกลบคงน้อยกว่านี้อีกเยอะเลยครับ
อาจารย์สถาปัตย์ผู้รังสรรค์เฟอร์นิเจอร์จากของเหลือใช้จากวัสดุก่อสร้างที่ไร้ประโยชน์นำมาสานต่อความคิดกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีดีไซน์ล้ำสมัยเพื่อลดจำนวนการใช้ทรัพยากรและยังทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
ผมคิดว่าคนไทยมันเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ flexible ปรับเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะฮะทำอะไรไปได้เดี๋ยวก็ซ้ายขวาทำได้หลายอย่างมากพร้อมๆกัน แต่ที่ผมว่าน่าสนใจน่าประหลาดใจคือ เอ๊ะ ถ้าคนที่มันทำปรับอะไรไปเรื่อยๆเนี่ย ทำไมเราไม่เจอสิ่งที่เราเรียกว่านวัตกรรมมากๆ แสดงว่าตอนนี้เนี่ยเรามันไม่สมดุลในเชิงการออกแบบว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนง่ายเราเห็นอะไรเรา adapt เก่งเรา adopt เก่งเราจับมาผสมกันเก่งเนี่ยทำไมเราไม่เกิดนวัตกรรมใหม่ๆตลอดเวลา เพราะตอนนี้ผมว่าสิ่งที่พลาดมากๆในสายตาผมคือ นโยบายเมืองไทยจะเน้นเรื่องระบบเศรษฐกิจ มาก ผมเข้าใจได้ แต่ถ้าแก้ปัญหาปากท้องตลอดเวลาเนี่ย เราจะไม่สามารถ แล้วเราลืมที่เราต้องสร้างแก่นความรู้หรือ leapfrog ไปข้างหน้า คืออะไรที่มันอาจจะไม่ได้แก้ปากท้องทันทีเนี่ย ถ้าเราไม่สนใจประเด็นนั้นเนี่ย ผมคิดว่า ทำให้เราอยู่ระดับโลกได้ยาก แต่จริงๆแล้วเนี่ยการออกแบบเนี่ยมันทำให้เกิด ระบบเศรษฐกิจหรือว่า รายได้ที่เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ สิ่งที่จะเน้นเรื่องความคิดได้เริ่มสร้างสรรค์ creative economy เนี่ย มัน ไม่ได้รับการพัฒนาเท่าที่ควรนะครับ สิ่งแวดล้อมในเมืองไทยเนี่ยเป็นทรัพยากรธรรมชาติของเมืองไทยเนี่ย ผมว่าแย่มาก เมืองไทยเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการรักษาทรัพยากรนี่ แย่อย่างไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ คือเราไม่ได้รักษาสิ่งแวดล้อมอย่างจริงใจและอย่างจริงจัง คือง่ายๆ คือเป็นไปได้ยังไงครับที่ปัญหาเรื่อง มลพิษต่างๆ ที่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกในกรุงเทพเนี่ยที่ ยังไม่ได้รับการแก้ไขเลย มันเป็น สิบ สิบปียังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ หรือน้ำท่วมปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าสะใจในใจนิดๆด้วยซ้ำผมคิดว่าตอนนี้เราถูกลงโทษอย่างเห็นได้ชัดมาก เพราะเวลาพูดถึงเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาที่ต้นไม้ไม่มีปัญหาโลกร้อนเนี่ย คิดดูสิครับเมื่อปี 2007 ซึ่งเมื่อคือ 3-4 ปีที่แล้วนี่เอง ซึ่งไม่มีใครสนใจเลย แล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องตลก โปกฮาไปคือเรียกว่าเป็นเรื่องไกลตัว แต่ 3 ปีต่อมา ซึ่งหลังที่เราผมอาจารย์คณะสถาปัตย์อาจารย์มหาลัยเกษตรศาสตร์หรืออาจารย์ทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยพูดกันเรื่องนี้มาเนี่ย เพราะคนไทยไม่ฟัง แต่ผมว่าตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับต้องฟัง มันไม่ใช่ต้องฟังนะ มันไม่รู้จะเอาวิธีไหนแล้ว ตอนนี้น้ำท่วมเนี่ยชัดๆเลยครับว่าเป็นไปได้ยังไงครับการสร้างเมืองและปล่อยให้ขยายไปเรื่อยๆ โดยที่คลองในกรุงเทพเนี่ย200กว่าคลองเนี่ย เหลือ20กว่าคลองอย่างเงี้ยครับ ระบบระบายน้ำหายไปแบบนี้เนี่ย มันก็เกิดการอัดอั้นขึ้นมางั้นถ้ามองว่า ในเชิงสิ่งแวดล้อมเราไม่ได้ดูแลกันเลย นี่ในเชิงทรัพยากรธรรมชาติผมว่าเราก็ถูกหลอกอีก ขับรถไปต่างจังหวัด นะครับ ขับรถไปเนี่ยเห็นอู้ภูเขาสองข้างทางมีสีเขียวต้นไม้ขึ้น แต่หารู้ไหมว่าถ้าเราขับรถอ้อมไปด้านหลังเนี่ย ภูเขานั้นเป็นแค่ฟาซาดคือเป็นแค่ด้านหน้าให้คนรู้สึกว่ายังมีธรรมชาติอยู่ ด้านหลังเนี่ยถูกตัดเอาไปทำอะไรหมดแล้วก็ไม่ทราบ ถ้าจะต้องการให้เมืองไทยกลับมา มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช้เวลานานมากผมว่าทุกคนต้องตั้งใจแล้วล่ะครับว่าหนึ่งคือต้องลด consumption หรือการบริโภคของเราลงโดยที่ไม่จำเป็น สองต้องมาร่วมมือแล้วล่ะว่าโอเคณตอนนี้เนี่ย เราต้องลงทุนแล้วนะคือการสร้างธรรมชาติสร้างป่าอีกอย่างหนึ่งผมว่าที่สำคัญนะครับคือต้องควบคุมพวกสถาปนิกอย่างพวกผม พวกคน คือผังเมืองไม่แข็งแรงเลย คือการที่ปล่อยให้เรามีการก่อสร้างขยายออกไปดาวเทาก็ไม่มีระบบสาธารณูปโภคก็ยังไม่เสร็จ ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับเราใครมีที่ตรงไหนก็ขยายกันไปเนี่ยมันก็จะไปขวาง ไม่ใช่ว่าทางน้ำอย่างเดียวนะครับ สัตว์ต่างๆการเติบโตต่างๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเราควบคุมไม่ได้เลย คือผมว่าความไม่เข้มแข็งของระบบผังของการวางผังเมือง การปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆเนี่ยแล้วปล่อยให้ พวกอย่างผมเนี่ยพวกคนก่อสร้างพวกออกแบบแล้วพวกนักลงทุนเนี่ยไปทำกันสารพัดเนี่ยครับ มันเป็นสิ่งที่ ทำลายได้อย่างรวดเร็วมาก โลกทั้งโลกเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่า นะ สภาพแวดล้อมมันไม่ค่อยดีเลยมันต้องมีการช่วยเหลือกันมากขึ้นแล้ว ผมว่าอึดใจอีกนิดนึงทำไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งคือมันไม่ใช่เฉพาะช่วยโลกอย่างเดียวมันทำให้เราเก่งกล้าขึ้นด้วยในสายตาผมนะครับว่านะถ้าเราลองแก้ไขสถานการณ์ไปเรื่อยๆเนี่ยเราถึงผมออกแบบจากเศษบ้างหรือว่าออกแบบอาคารที่มันจะสิ่งแวดล้อมเรื่อยๆเนี่ย เราเริ่มเก่งขึ้นเพราะผมคิดว่าถ้ามันไม่ได้อะไรขึ้นมา สุดท้ายแล้วเนี่ยเรามีฝีมือที่ดีขึ้น เราเข้าใจมากขึ้นในฐานะนักออกแบบนะครับ คิดว่า ลูกค้า ก็จะมีความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆต้องการหลายอย่างความสบายต่างๆนานาเขายังไม่ได้สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากนะแต่เป็นหน้าที่ของรุ่นของคนกลุ่มเราที่จะ ให้ความรู้และมีจุดยืนที่ชัดเจนคือผมขออย่างหนึ่งว่ามีจุดยืนที่ชัดเจนว่าเราจะรักษาสิ่งแวดล้อมนะอะไรเขาออกแบบบ้านอะไรก็ตามเขาอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมเราอยากเริ่มคิดไปเลย สถาปนิกเรารู้แล้วว่าเราทำลายสิ่งแวดล้อมเยอะ ฉะนั้นหน้าที่เราคือลูกค้าต้องการอะไรก็ตามเนี่ยเราควรที่จะ ทำอะไรก็ตามเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมให้มากเข้าไว้ ด้วยการตั้งใจเลยว่าโอเค ออกแบบบ้านคุณต้องการอะไรก็ตามเราลองดูซิว่าเราส่วนของนักออกแบบเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ที่ทำให้บ้านหลังนั้นเนี่ย มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด
ความสมดุลแห่งชีวิตเกิดขึ้นได้ หากเราสามารถปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติ รู้จักใช้ เข้าใจดูแล และร่วมกันอนุรักษ์ ด้วยจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม นี่คือแนวทางของการสร้างสมดุลแห่งวิถีชีวิต สู่การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข